วิธีกำจัดซีโนมอร์ฟใน Alien Romulus ก่อนที่มันจะฝังลูกในร่างของเรา ซีโนมอร์ฟเป็นเอเลี่ยนที่เก่งมาก มันเคลื่อนที่ได้เร็ว เติบโตได้ไว แถมของเหลวในร่างกายมันยังเป็นกรด ถ้าจัดการมันไม่ถูกวิธี เรานี่แหละจะตุย นั้นวิธีไหนล่ะ ที่จะจัดการซีโนมอร์ฟได้ แล้วเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งขนาดนี้มีจุดอ่อนอะไรบ้าง เราสามารถแช่แข็งซีโนมอร์ฟได้ เพื่อคงรูปร่างก่อนจะกำจัด แต่ถ้าไปถึงขั้นนั้น คำถามคือจะจับมันได้ยังไงล่ะ กับ Alien Romulus การันตีความมันถูกใจคอหนังเอเลี่ยน ได้พ่วงกับเฟรเดต อาวเรส จาก Evil Dead และ Don't Breathe พร้อมกันบนจอยักษ์ IMAX ที่จะพาเราไปใกล้ชิดกับเอเลี่ยนได้มากยิ่งขึ้น ชิดจนได้ยินเสียงหายใจของเหล่าผู้เอาชีวิตรอด ได้แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ ซีโนมอร์ฟในร่างพาหะที่รอฝังตัวอ่อนลงในมนุษย์ เป็นเอเลี่ยนที่เคลื่อนไหวตามอุณหภูมิ ฉะนั้นมันจะมองไม่เห็นแต่มันรู้สึก สิ่งที่เราทำได้คือทำให้ห้องที่เราอยู่อุณหภูมิเท่ากับตัวเรา แล้วก็ใช้โอกาสนี้แช่แข็งพวกมัน จากนั้นจะโยนออกไปนอกยาน หรือกำจัดมันให้ตุยก็ทำได้ง่ายๆ แต่ถ้าซีโนมอร์ฟโตขึ้นล่ะ วิธีไหนที่จะยับยั้งมันได้บ้าง แน่นอนว่าตอนเอเลี่ยนยังเด็ก คงจะกำจัดง่ายหน่อย แต่วิธีการแช่แข็งจะใช้ไม่ได้เลยถ้ามันโตเต็มวัย แต่ถึงจะใช้วิธีเดิมๆไม่ได้ เราก็สามารถหยุดมันได้นะ ซึ่งวิธีนั้นก็คือการล่อมันออกไปจากยาน แต่แน่นอนว่าต้องเป็นการสู้กันซึ่งหน้า ฉะนั้นคงจะไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเราปล่อยให้พวกมันโต หรือเคลื่อนไหวได้เร็วพอจะฝังตัวอ่อนใส่เรา แต่ถ้าอยากรู้ว่าใน Alien Romulus จะมีใครเป็นผู้รอดบ้าง แล้วจะใช้วิธีไหนในการกำจัดซีโนมอร์ฟ ก็ต้องไปดู Alien Romulus ภาพยนตร์ที่จะพาเราหนีการฝังตัวของเอเลี่ยน ที่เกิดขึ้นระหว่างภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และ หนึ่งเก้าแปดหก พร้อมใกล้ชิดเหล่าเอเลี่ยนมากกว่าที่เคยบนจอยักษ์ IMAX พร้อมเสียงคมชัดรอบทิศทาง เหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันกับผู้เอาชีวิตรอด วันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์
Are you alright?